า
อ้าวมันรู้เลยอ่ะได้ยินด้วยอ่ะตกใจเลยดาราได้ยินอ่ะ
สงกรานต์หรือวาเลนไทน์ก็ไม่รู้งงไปหมดแล้วนึกว่าผิดเทศกาล
อ่า ผมก็เริ่มนี่ไงไม่มีน้ำตาแต่นี่หวานมาก
ว้าย Coco Love ไม่มีน้ำตาลก็หวานได้
เอ อนี่ไม่ใช่วาเลนไทน์ก็หวานได้อ่ะเป็นไงบ้างวาเลนไทน์ไม่ใช่เกาหลีเป็นยังไงบ้าง
โอ้โฮ
เกาหลีกลางใจ
ค่ะ ค่ะ คือ เอ่อ เป็นทริปที่พาทีมงานค่ะที่สนิทไป outing กันค่ะ ก็ เอ่อ นัดแนะกันมาประมาณแบบสักพักหนึ่งแล้วค่ะ แล้วก็มาลงตัว แล้วก็ได้ไป คือความจริงแล้วกับทีมงานเนี่ยไม่เคยมีการ outing กันมาก่อน เพราะว่าเราทำงานกันแบบเหมือนคนแบบติดหนี้ อะไรอย่างงี้ค่ะ แต่ว่าพอปีนี้ก็คือมี พอมีเวลาบ้างแล้ว ก็เลยมีโอกาสได้ ได้ไปเที่ยวกัน เออ
อย่างไปเที่ยวนี่คือเราวางแผนยังไงบ้างตารางแบบไหนอยากไปไหนยังไง
เอ่อ ก็เหมือนประมาณว่าตั้ง group แล้วก็คุยกันว่าใครอยากจะไปไหนบ้าง อะไรอย่างเงี้ย เอาความต้องการของทุกคน แล้วก็ลอง list ดูว่า เออ วันไหนไปที่ไหน อะไรประมาณเนี้ยแหละค่ะ
ส่วนส่วนใหญ่เป็นการไปกินไปเที่ยวหรือว่ายังไงอะครับ
ก็ครบ มีทั้งแบบเดินเล่น มีกิน มีอะไรอย่างงี้ มี เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ชั่วโมงที่ฟรี ใครไปไหนก็ได้ประมาณนั้นค่ะ
อันนี้คือเป็นทริปที่เราตั้งใจพาทีมงานไปเลย
ใช่ค่ะ
เอ๊ะแล้วคนนั้นเขาเป็นทีมงานด้วยเหรอ
อันนั้นเขาเป็นอันนั้นเป็นทีมงานคนสนิทหรือว่าเป็นคนสนิทของเรา
เออ
เป็น ซัปพอร์ตเตอร์อา
เออ
เป็นดูแลภาพรวม
อ๋อ
เป็นส
อาอีกทีหนึ่ง
ปอนเซอร์ สปอนเซอร์ตามใจ
ผู้ปกครอง
เออเหรอทำไมจะเป็นผู้ปกครองอ่ะ
<chuckles> อือ แซวเล่นค่ะเออ
อ่าเป็นไงบ้างพอไปเพราะหลายคนเลื่อนรูปกว่าจะหาเจอพอรูปมันซ่อนซ่อนไว้
อะไรอย่างนั้นแบบว่า
อ๋อ มันเป็นสไลด์ไง ค่ะ
ไอเราก็ชอบสไลด์ซะด้วยสิอย่างเงี้ย
<chuckles> อันนะนิดหนึ่ง ค่ะ
ทำไมต้องซ่อนไว้ลึกขนาดนั้นราคารูปหวานๆแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ความจริงมันก็ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ลง ไม่ลงคนก็จะมีคำถามอะไรอย่างเงี้ยเออแต่พอจะลงไปปุ๊บ
อ่าสงสัยมีคนสงสัยว่าไปไหม
มัน ถ้ามันลงแบบ โจ้ง ๆ ไปเลย มันก็จะดูแบบเยอะเกินไป
อ่า
อา ก็เลยซ่อนไว้
แล้วหลายคนก็สงสัยนะ ติดสติกเกอร์ทำไมก่อน
<chuckles> เอ่อ เดี๋ยว กลัวเขาไม่มั่นใจค่ะ
อ่
เออ
เป็นคุณพ่อน้อง
า
Maltese
เออจริงๆเวลาลงรูปเราต้องถามเขาไหมว่าคุณสะดวก
อา
act ไหนหรือสะดวก feel ไหน
ความจริงคือถามแหละค่ะอา
อ่าอ่า
เพราะว่าด้วยความที่เราก็คนฟอลเยอะเขาไม่เคยอยู่ในสื่อมาก่อน
อ่า อ่า
อะไรประมาณเนี้ยอะค่ะอืม
แต่ก่อนหน้านี้ที่เขาลงรูปเองหน้าตรงๆเขาก็รอดทุกรูปนะ
อ๋อ เหรอคะ เออ นี่ก็ดูอีกแบบหนึ่งไง แบบใหม่บ้าง แบบมีสติกเกอร์
อ๋อ
แบบหันหลัง แบบอะไร
แต่
ค่ะอะไรนะคะ
ทำไมถึงได้รับเลือกมาเป็นแบรนด์ Ambassador ของโคโค่แล้ว
อันนี้คือต้องถามผู้บริหารแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าก็คือคุยกันมาก่อนหน้านี้ว่า ด้วยความที่เหมือนไลฟ์สไตล์ของเราเข้ากับทางแบรนด์ อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เลยเหมือนเป็นคนที่น่าจะ present ได้ดีค่ะ
เออ
ค่ะ
อ่ะเรากลับมาที่กรุงโซลต่อ
อา โอเคค่ะ
อ่ะเป็นยังไงบ้างกับรูปที่เลือกลงอ่ะหลายคนมองว่าทำไมถึงไม่เปิดหน้าให้มันดูแบบว่าเพราะบางรูปมันก็แบบครึ่งนึงบางรูปก็แบบ
ชัดๆไปเลย เออหันหลังบ้างอะไรบ้างจับ
ก็ประมาณนี้ก็ดีนะ
เออ
เบลว่ามันก็โอเค
แต่หลายคนก็แซวว่าหล่อยันเงานะแม้จะไม่เห็นหน้าเต็ม
ใช่ ใช่
<chuckles> ค่ะ ก็ขอบคุณทุกคำชมค่ะ
แล้วแล้วจริงๆจะมีแบบเปิดให้เห็นชัดๆสักรูปไหมคะที่ลงแบบว่าเป็นเราเองกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
ๆเออ
ยังไม่รู้
เพราะหลายคนมองบอกว่าเขาบอกว่าไม่ต้องรอวาเลนไทน์ก็หวานได้
ขอดูก่อน ใช่ เอาให้คาดเดาไม่ได้
เออ
<chuckles>
เขินไหมตัวตัวเขาเองเขินไหมคะคนเขาแบบว่ามันมีข่าวลงเยอะคนแซวเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ คือด้วยความที่เขาก็ไม่ได้ชินกับเรื่องของในวงการอะไรขนาดนี้ด้วยค่ะ เขาก็ "อุ๊ย ยังมีคนสนใจอยู่อีกเหรอ" อะไรอย่างงี้
อยู่แล้ว
แสดงว่าแสดงว่าเบลก็รู้ว่าถ้าลงปุ๊บคอมเมนต์มันก็จะมาทันที
ก็ประมาณนั้น เราก็ไม่ได้อยากให้แบบว่าเป็นกระแสด้วยจากการลงรูป หรืออะไรอย่างเงี้ยก็แบบ
อ่า
เออ เป็นตามธรรมชาติมากกว่า ลง เขาเรียกว่าลงตาม ตามที่แบบเหมือน
ฟิลเราอยาก
เราเราโอเคประมาณนั้น โอเคทั้ง
อ่า
สองฝ่าย
แต่เราภูมิใจมากคอมเมนต์มันค่อนข้างที่บวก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 
เออ
ก็เป็นเรื่องที่ดีค่ะ ก็ขอบคุณที่เอ็นดูค่ะ
เออหลายคนก็เลยฝากถามมาคุณวิวว่ามีรูปอัปเดตไหมเพราะว่าใช้รูปเก่าไดคัทเมื่อยแล้ว
<laughs> ก็ยังไม่มีค่ะ
เขามีเขามีในสต็อกมารูปที่ไปมากับเราอะรูปเดี่ยวๆของเขาหรือว่ารูปที่แบบว่า
ต้องใช้ทำปกไงพี่เบลล่า
เออ
อ๋อเหรอคะ?
ทำปกทำปกเออ
แล้วมันใช้แต่รูปเดิมซ้ำหมดเลย
ใช่เพราะว่า
เบื่อ
อ่ะ
ปกวาเลนไทน์ใช้ไปแล้วไงเนี่ย
แล้วเหรอ?
เออ มันต้องมีรูป insert
ต้องไปอ้อนเขากันเอง
ไม่งั้นฝากเบลล่าไปฝากถามเขาดี
เอาเขาออกงานทางไหนคะ
ขอสักหนึ่งรูป
อ๋อ
ฝากเบลล่าไปอ้อนได้ไหมคะ
เออบอกเองไม่ได้ไม่ถึง บอกเองไม่ถึง
อ๋อ เหรอคะ?
ต้องฝาก
เดี๋ยวจะลองดูนะคะ จะพยายามค่ะ <chuckles>
เอออ่ะขอถามอีกเรื่องหนึ่ง
การสูญเสียของเราล่ะ
ที่เออเรื่องการสูญเสียเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
เห็นว่าเราก็วันนั้นก็คือกระทันหันช็อกเลยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ คือความจริงแล้วคุณยายคือป่วยมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ แต่ว่า เอ่อ ก่อนหน้านี้ก็ดูไม่ได้มีเหมือน sign หรืออะไรที่จะเหมือนถึงขั้นแบบจากไป
สัญญาณ
อะไรประมาณนี้ คือ แต่ว่าทางบ้านก็ ก็เข้าใจเรื่องของความแบบ เนาะ ธรรมชาติอยู่แล้ว
อายุของทาง
เราก็ ใช่ ด้วยอายุที่เท่านี้ก็ถือว่าโอเคมาก ๆ แล้ว อะไรอย่างเงี้ย ก็มีการทำใจมีอะไรมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วค่ะ แต่ว่า เอ่อ ในวันที่มีการสูญเสียยังไงทุกคนมันก็มีความเสียใจ มีความผูกพันอะไรกันอยู่แล้วค่ะ อืม แต่ก็ทุกคนดูแลคุณยายอย่างเต็มที่ ไม่ได้มีอะไรที่รู้สึกแบบขาดตกบกพร่องอะไร แล้วก็ส่งท่านไปสู่สวรรค์อย่างสมบูรณ์ที่สุดเท่าที่ทุกคนจะทำได้
เบลล่าเองก็เหมือนว่าผูกพันกับคุณยายด้วยหลายคนก็อาจจะเป็นห่วงความรู้สึกเรานิดนึงว่าเอ๊ะจะยังไงจะไหวไหมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะคือเหมือน ค่ะ คือเหมือนช่วงหลังคุณยาย ก็คือเขามาอยู่กรุงเทพด้วย เราก็จะได้เจอกันตลอด อะไรอย่างเงี้ย ยิ่ง ยิ่งตอน ตอนหลังที่แบบเริ่มป่วยเยอะก็อยู่บ้านเบลเลย ค่ะ
แต่อย่างอย่างในความทรงจำครอบครัวเรามักจะไปกันแบบแก๊งสาวๆที่แบบว่าท่านสวสูงวัยอย่างเงี้ยรู้สึกยังไงบ้างกับ
ก็
moment ที่มัน
ใช่จะเป็น เอ่อ แก๊งไปไหนมาไหนแบบ
ด้วยกันตลอด
เออ
ตลอดค่ะ เอ่อ ก็เหนียวแน่น จะพูดว่าเหนียวแน่นขึ้นก็
ผูกพันกันแบบ
ก็ ใช่ค่ะ คือเหมือนพอแบบ เหมือน เขาเรียกว่าอะไร ตัว Head ตัว Head หายไป อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ตัวเองตัวเอง
เนาะนึกออกเปล่า แล้วเราก็แบบเหมือนต้องมาจับมือกัน แล้วก็ เออ ได้มีโอกาสได้พูดคุยเรื่องความรู้สึกกัน อะไรกันมากยิ่งขึ้น ใส่ใจดูแลความรู้สึกกันยิ่งกว่าเดิม
มีคำสอนไหนของคุณยายที่แบบเรามาปรับใช้ในการใช้ชีวิตบ้าง
คือคุณยายเขาเป็นคนอารมณ์ดีมากอะค่ะ เขาเป็นคนแบบเหมือนยิ้มแย้มตลอดเวลา เขาจะเออ
เฮฮา
เฮฮาหัวเราะ อะไรอย่างเงี้ยตลอด เราแค่ได้อยู่ด้วยกันก็ได้รับถึงพลังบวกอะค่ะ แล้วก็ได้รับถึงความอบอุ่น แล้วเราก็เห็นว่า คือเหมือนลูกหลานเขารัก
อืมอืม
คุณยายมากแบบมาก ๆ เลย อย่างเงี้ย คือมันก็มาจากเหมือนตัวเขาที่มัน เขาเป็น เขาเป็นคนที่แบบใจเย็น แล้วก็น่ารัก คือ เออ ใจดี มีแต่คนอยากอยู่กับเขา
อ่า
อย่างเงี้ย คือเหมือนพอเรามองเห็นแล้ว เออ แบบ เออ ความจริงแล้วความ ความจากข้างในอะมันส่งต่อมาถึงข้างนอก แล้วก็ทำให้คนรอบข้างรักเขาจากสิ่งที่เขาเป็น อย่างเงี้ย
ได้เรื่องกับตัวเบลล่าเองเรารู้สึกว่าเราทำทุกอย่างให้คุณยายหมดแล้วยังหรือว่ารู้สึกมันเหลือสิ่งนั้นยังไม่ได้ทำเลยเสียดายจังติดค้างอะไร
ไม่มีนะคะ ไม่มีก็ทำเต็มที่ทุกอย่าง
อย่าง อย่างเบลรู้สึกไงหลายคนก็ชื่นชมเราตรงที่ว่าเวลาไปไหนเราก็จะแบ่งเวลาเอาแก๊งคุณสวไป ไปรถคันใหญ่พร้อมกันตั้งแต่หลายๆเจนรู้สึกยังไงบ้าง
คือด้วยความที่เราอยู่กับเขา เราก็มีความสุขด้วย
อ่า
เวลาอยู่กับ เอ่อ ในครอบครัว อะไรอย่างเงี้ย คือมันก็จะมีช่วงที่แบบเราทำงานยุ่งมาก ๆ อยู่แล้ว แต่ว่าพอมันเป็นพวก อย่างน้อยเทศกาล หรืออะไรที่เราได้หยุดบ้างอะ ยังไงก็ต้องแบ่งเวลาให้ครอบครัวอะค่ะ คือเราก็รู้สึกว่าเราอยู่กับเขา เราก็ เราก็มีความสุข เขาอยู่กับเราแบบได้เห็นหน้าเรานิดหนึ่งเขาก็ชื่นใจ บางทีไปเยี่ยมแบบวันละ สิบสิบห้า นาที แต่ว่าพอเขาได้เห็นเราแล้วแบบ เออ เขามีแรงขึ้นมา อย่างเงี้ย
ใน part ของว่าเราเป็นผู้หญิงคนเดียวหมายถึงว่าเด็กสุดในบ้านอะเราดูแล part สวยังไงบ้างเพราะแต่ละคนก็แตกต่างกันด้วยช่วงวัย
<chuckles> เอ่อ ก
เพ็ราะว่าคนรู้สึกว่ามันอาจจะมีช่วงวัยที่ห่างกันอาจจะดูแลยากหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ยากค่ะ จะ จะยากแค่ประมาณว่า บางคนอาจจะเหมือนเดินไม่ค่อยไหว หรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็ดูแลตามเงื่อนไขของแต่ละคนไปว่า เออ แบบคนไหนจะต้องอะไรแบบไหน หรือว่าอย่างน้อยแบบ เฮ้ย ทานข้าวด้วยกัน ทุกคนต้อง ต้องกินข้าวทุกวัน อย่างเงี้ย นึกออกเปล่าคะ เราก็ เออ หาเวลาแบบทานข้าวร่วมกัน อย่างเงี้ย
อ่าเมาท์มอยกันบนโต๊ะอย่างงี้
ใช่ ๆ
จำได้ไหมว่าวันที่เราเป็นดาราคุณยายว่ายังไงกับเราบ้างเขาดีใจหรือเขา
โอ้โฮ
ปลื้มปริ่มกับหลานคนนี้ยังไง
เอ่อ ก็จำได้ว่าเขาแบบดีใจภูมิใจเขาจะไม่พลาดทุกผลงาน เวลามีอะไร on air ก็จะไม่ยอมไปไหนเลย จะต้องอยู่แบบหน้าทีวีเปิด standby รอไว้ก่อนบางทีแบบเออประมาณเป็นแบบสองทุ่มสามทุ่มอะไรอย่างเงี้ยเปิดตั้งแต่ประมาณสี่โมงใช่เปิด
อ่ะ
standby เอาไว้อย่างเงี้ย
อ๋ออ๋อทีมดูหน้าจอรอไว้เหรอ
ใช่ค่ะทีมดูสดก็คือเรตติ้งส่วนหนึ่งได้จากเขาแน่ๆ
เขาเห่อะเรามะ
เวลาพี่ย้อนถามถึงงานในวันนั้นหน่อยหลายคนนอกจากชื่นชมในความที่เราตั้งใจจัดงานให้คุณยายอย่างดีแล้วอีกหนึ่ง moment ประทับใจกำลังใจจากคุณวิวที่ร่วมเคียงข้างเราด้วยตรงนั้นเรารู้สึกยังไงบ้าง
เออความจริงไม่ใช่เฉพาะคุณวิวหรอกก็ต้องขอบคุณทุกๆคนด้วยรวมถึงเพื่อนพี่พลอยหรือใครทุกๆคนที่มาช่วยจัดงาน แล้วก็ส่งคุณยายแบบดีที่สุดมากๆเลยค่ะก็เออคุณวิวเขาจะมาวันท้ายๆหน่อยเพราะว่าความจริงอยู่ต่างประเทศแล้วก็ได้เลื่อนตั๋วแล้วก็กลับมาเร็วขึ้นแล้วก็มามาร่วมงาน
แต่
ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ
แต่เราก็เหมือนแบบแบบขอบคุณเขาใช่ไหมคะที่ว่าเออในวันที่เราแบบเศร้าแต่ก็คือมีเขาอยู่เป็นกำลังใจ
โอ้ก็ก็แน่นอนล่ะค่ะอืม
โอเคเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เบลแจ็คฝากแสดงความเสียใจด้วยนะพี่แจ็ค
รับก่อนรับ
โอ้ ขอบคุณค่ะ